เที่ยวแล้วเที่ยวนี้จะว่ายังไงจะล้างตาได้สำเร็จหรือไม่จะมีเที่ยวที่สามหรือเปล่าเอาละพี่น้องเอ้ยทางด้านขวาเริ่มไปแล้วเริ่มตกใจตื่นเริ่มตกใจกลัวไปแล้วประมาณครึ่งลำแล้ว
เอาเลยที่ลำเลยพรพระสุบัติพรพระสุบัตินายกอภิสิทธิ์นายกอภิสิทธิ์หรือว่านายกอ้อนนำเรื่อยๆนำเรื่อยๆยังไงว่ายังไงเทพโสนตรงนี้นำเทศบาลนายกประมาต้องไล่ดีไล่ตามไล่กดขอในทางยังมือเดิมมีสี่อะไรไม่ทุกคนไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ไม่นอนว่าใครจะนำว่าอย่างนี้อย่างนี้ต้องดีแล้วอย่างนี้เลยเปิดเอาไว้เทพโสเปิดตู้แล้วเปิดตู้แล้วบอกขอปฏิวัติมีจุดโตแล้วไว้
เอาละครับท่านผู้ชมดีครับครับจากฐานน้ำมันฐานในน้ำของแฟนส่วนบนจุดทางฝั่งขวาท่านผู้ชมทางฝั่งขวาในน้ำของแฟนมาสุวัฒน์ตะวันตามสายตามาทางฝั่งขวาในน้ำของแฟนมาสุวัฒน์ที่มีหางขึ้นมาอยู่ประมาณครึ่งลำเลยครึ่งลำเลยเข้าสู่ลำที่สี่มาสถานการณ์ยังคงเดินแพ้สองสามบนไปยี่ไม่ยอมไปสองไปแพ้จะได้ตอนและดีและตีทางจะทันหรือไม่ทันยอมที่เขารับกับเปรียบเรียนสายน้ำมันน่าดูน่าดูน่าจะเตือนตอนตอนนี้ตอนนี้มองตามสายตาว่าเข้าหลักที่ห้าเข้าหลักที่ห้าก็รับสุดท้ายมันน่าดูน่าชมตั้งแต่ขวาของมันพายมันพายจริงนี่ห่างไปประมาณครึ่งจ้องลำครึ่งจ้องลำมาครับระยะทางอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายแต่ตรงกระบุแต่ตรงกระบุขอขอภัยขอขอภัยใครจะอยู่ใครจะไปห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายนี่นะครับเอกลักษณ์ของเจ้าหลังสวนที่ได้รับรางวัลอันสีไทยแลนด์หนึ่งเดียวในสยามหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้เอาละครับนายหัวขึ้นคอนทั้งสองฝ่ายแล้วก็กระชากพระนครตัด